รอครับรอ เนี่ยแหละเรามันต้องรอยิงอย่างนี้เว้ยเออโอ้ assist อีกแล้ว assist อีกแล้ว assist อีกแล้วน่ารักที่สุด ฮะ อืมเต็มกระบาล เฮ้พวกนายที่ดูอยู่น่ะถ้ายังไม่ได้กดติดตามแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเห็นมีคอมเมนต์นะครับบอกว่าพี่ครับทำปืนนู้นให้ดูหน่อยพี่ครับทำปืนนี้ให้ดูหน่อยโอเคโอเคครับตอนนี้ผมเห็นคอมเมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า บางปืนที่ขอกันมานะครับก็คือยังไงล่ะผมเคยทำไปแล้วไง อ่าแต่อันนี้เนี่ยผมจะทำมันอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าอันนี้มันก็แล้วแต่ผมนะว่าจะทำหรือเปล่านะครับเออนะใครที่อยากดูจริงๆก็แนะนำให้นะไปย้อนดูในช่องผมเอาแล้วกันนะเออทำไว้ได้จริงๆนะครับอืมส่วนปืนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็จะพยายามทำนะครับพยายามจะทำให้ครบนะครับและคลิปนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยผมจะไม่เล่น g สามสิบหก นะครับ g สามสิบหก ซึ่งผมรู้สึกว่า g สามสิบหก เนี่ยเซิร์ฟไทยยังไม่เคยทำเลย มั้งนะ ยังไม่เคยทำเลยมั้งนะ แต่เซิร์ฟเถื่อนเนี่ยอันนี้ต้องพูดตามตรงเลยว่าเซิร์ฟเถื่อนเคยทำแต่เซิร์ฟแท้ยังไม่เคยทำนะครับเดี๋ยวดูกันว่ามันควรใส่ฉายาอะไรนะครับแล้วค่อยมาเปลี่ยนกันในเกมที่สองนะครับเดี๋ยวเกมแรกเราเข้าไปลองยิงกันขำๆก่อนโอเค let's go โหมันต้องใช้ฉายาแล้วนะว่าต้องฉายาคุมมะเนี่ย ฮะ เย็ดโดมาถึงกูก็แบบ ปืนนี่โหเหินขึ้นฟ้า <laughs> ปืนนี่เหินขึ้นฟ้าดีนะผมมีหัวกระสุนอ่า แม่นสิบแรงสิบมันยังพอแบบ ยังไงอะมันยังพอถูถูไถๆไปได้ อุ้ย ตอนไหนกูว่าแล้ว โอ้ย headshot ฮะแต่ตอนนี้เกนสึผมมาครับ อ่ะยังไง headshot โอ้โหกูพยายามเล่นแล้วล่ะ กูพยายามเล่นได้ดีแล้ว อ่ะโอ้โหดูการปาแก๊ส จัดไป จัดไป สลายเกนสึ สลายเกนสึมาช่วยสบาย Headshot ดีครับน้องตะแป๊บหนึ่งนะครับพี่ ช่วยผมด้วยผมกำลังเอ่อรีวิว g สามสิบหก นะครับ <laughs> ไม่เชิงรีวิวเรียกว่าเล่นดีกว่าผมเวลาผม เวลาผมทำคลิปพวกปืนเก่าๆเรียกว่าเล่นดีกว่า <laughs> นะเรียกรีวิวมันก็ยังไงอยู่เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ตั้งใจเล่นสักเท่าไหร่อ่ะแบบไม่ค่อยแบบตั้งใจรีวิวสักเท่าไหร่แต่จะตั้งใจเล่นมากมากกว่าอะไรเงี้ย เฮ้ย จัดเลยครับ เอาละ เรียบร้อยจัดก็ให้ โอ้ปืน ปืนในนี้ก็มา วี แซด ครับ มองไม่เห็นนะโอ้โหหน้ากากเด้งเอาว่ะ ยิงทะลุสายควันมาเลย สวยเลย สวยเลย โอ้ไม่สวยตรงบาเลต <laughs> ยิงไม่โดน นี่ ยิงตูด คือ ก็บอกตามตรงเลยหัวยิงไม่แม่นนะแต่ตูดแม่นมากนะครับยิงตรงตูด เรียบร้อยแล้วช็อตไป โอ้บาเลต ถีบขนาดนี้ผมคุมไม่ได้จริงๆแต่ถ้าคนคุมคุมได้ก็คือแบบน่าจะใส่ฉายาอื่นแล้วล่ะ โอ้หน้ากากเด้งอีกป่ะผมผมยิงโดนใช่ไหม หน้ากากเด้งเว้ยหน้ากากเด้งหน้ากากเด้ง
Red team win.
โอ้โห ฉายาคุมต้องมาละ <laughs> ฉายาคุมต้องมาแล้วแม่งคุมไม่ได้จริงๆเออฉายาคุมมาแล้วยังไงต่อวะเนี่ยฉายาอะไรต่อเดี๋ยววะเนี่ยน่าจะเป็นก็ต้องเป็นฉายาไอ้นี่ป่ะ เออเนี่ยไม่ไปเลยเออแล้วหน้ากากนี่ใส่หน้ากากโจ๊กเกอร์เลยดีกว่าหน้ากากโจ๊กเกอร์เนี่ยผมเรียกมันโจ๊กเกอร์นะ น่าจะเหมาะกับการเล่นปืนกลมากกว่า วี แซด จะตำนานไหนดูซิอ๋อหล่อเลยนะนี่หล่อเลยหล่อเท่เลยมา จะยิงได้ดีหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวลอง test ก่อนดิ test ก่อน ก็ดีขึ้นหน่อย <laughs> ก็ดีขึ้นหน่อย นะครับก็ดีขึ้นหน่อย แต่ก็เห็นได้ชัดแล้วแหละว่าผมแม่งควบคุมแรงถีบ เจ้าตัวปืนนี้ไม่ ชิบหายยิงไม่โดน เฮ้ย ว่าฉายาไม่ฉายาไม่น่าจะช่วยอะไรกูแล้วล่ะ <laughs> ฉายาไม่น่าจะช่วยอะไรกูแล้วล่ะ เล่นตรงไหนได้เนี่ยฮะ ตรงไหนมี อัดตัวยาฟบองลาม
Double kill.
เฮ้ยขึ้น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  เรียบร้อยผมจัดการเองเบ้ตรงนี้ จัดการนี่ตัวนั้นอะ ได้ไหม จะมาละอ้าว มาใหม่เฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บอ๋ออ๋อ
Helmet protection.
อู้ ห้าสี่ตายสี่เลย โอ้โห
Headshot.
headshot ระยะไกลก็มา อื
Double kill.
ม อื
Triple kill.
มอัดตัวก็ดีนะ แต่หัวกระสุนตัวเองมันหัวแรงอะ เอ้ยหัว หัวแบบแม่นสิบแรงสิบอะเออ แรงก็ได้แม่นยำก็ดีประมาณเนี้ย
Headshot.
ไปละไปละ อ้าวจะทำกูโอ้แตวแตกเลยสัตว์ โอ้พี่กระสุนผมหมดพี่ เฮ้ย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 พี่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 ช่วยผมหน่อย นะนะพี่พี่อ้วนกลมพี่พี่ช่วยผมหน่อย โอ้โหกูยิงอีกคนนึงไม่โดนเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห ยิงแรงพูด
Headshot.
รอครับรอ
Triple kill.
เนี่ยแหละเรามันต้องรอยิงอย่างนี้เว้ย
Headshot.
เออไม่ใช่ไปเดินลุยใช่ไหม ผมรู้คนดูก็น่าจะ ยังไงน่าจะบอกกับผมแบบนี้ใช่ไหมแบบ แบบอารมณ์แบบไอ้ต้าปืนมึงเป็นปืนที่ต้องแบบ อุ้ยชิบหายเยอะชิบหาย แบบว่าเออแบบต้องรอแบบรอยิงอย่างนี้เว้ยเออ ไม่ใช่เอ้า
Chain killer.
ทำไรอะนี่คือ step จุกแบบ step จุกแบบยังไงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม แบบจุกแบบว่าไงหลบกระสุนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย เออ มาเด้ โอ้โหเอ้ยเพื่อน ขอบใจมากที่ช่วยแต่ช่วยตัวนี้ได้ไหมเนี่ยข้างๆเนี่ย เรียบร้อยโอ้โห assist อีกแล้ว assist อีกแล้ว
Headshot. Double
อืม assist อีกแล้วน่ารักที่สุด ฮะ อื
Headshot.
มเต็มกระบาล
Chain killer.
สวยทำดี ปืนดีปืนดี <laughs> อดีตปืนดีผมต้องเรียกว่าอดีตปืนดีก่อน เฮ้ยกูปิดท้ายนะป่ะเออ ที่หนึ่งไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ที่รู้ๆปิดท้าย ล่าสุด
Red team win.
นะครับอืมลุยกันอีกสัก โอเค นึกว่าตัวแม่งจะโดดมาแล้ว โอ้ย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 โอ้ตัวกระพริบขี้โกงอ่ะ โอ้โห <laughs> ตัวกระพริบขี้โกงอ่ะแก เอ้ย คือเอาจริงๆไปวัดกับ เอส ซี นี่มันคนละเรื่องจริงว่ะ เออมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วไง นะ ปืนก็ส่วนหนึ่งแต่ฝีมือก็อีกส่วนหนึ่งเลย อ้าวมีคนตายแก๊สก็มาครับ เห็นกูปะน่ะ ไม่เห็นนะ
Triple kill.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไม่ได้กินฉันหรอกเนี่ย
Chain killer.
เฮ้อ
Chain killer.
เฮ้อ เฮ้อ
Chain killer.
มีไหมมีไหมอ่าแล้วก็มี ดีกว่าห้องเมื่อกี้หน่อยมาถึงยังได้ยิง ผมเสี่ยวตรงนี้แม่งโดดมายิงชิบหายครับ ใส่กระสุนได้เต็มดีกว่าแม่งมีแค่สามสิบนัด โอ้โหมึงชิบหาย <laughs> แม่งกลางปีกแยกคู่มา มึงรอเต็มเลยนะในบ้านเนี่ย เอาปะล่ะ เฮ้ย จะมาสู้กับ g สาม หก เหรอนะ จะมาสู้กับ g สาม หก เหรอครับ คุณคิดดีแล้วเหรอ คุณคิดดีเออแตกไป นะ หัวผมก็เด้งแล้วแต่คนที่แตกต่อไปน่าจะเป็นผมแล้วล่ะ โอ้ยสวย นึกว่าจะไม่รอดแต่แล้ว ไหนวะ จัดการเองโอ้โหชิบหายเต็มบ้านเลย คือระยะใกล้นี้ไม่ได้จริงๆผมก็ไม่อยากเข้าไปหาเขาหรอกแต่แบบ แม่งอยู่ข้างในเอ้ยเย็ดด้วยโดนก็มาว่ะมุมเดิมนะ เหมือนคลิปที่ผ่านมานะคลิปไหนวะลืมละ อะไรอะไรอะไร น่าจะอยู่ทางขวาหมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้น ผมว่าเห็นที ว่าไงครับพี่หน้ากากเด้ง เอาละ พอดีละ <laughs> พอดีละกูตายพอดี
Headshot.
ช็อตเต็ม
Blue team win.
เสียดายไม่ได้เป็นตัวสุดท้ายนะครับก็พยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้วล่ะกับเจ้าปืนตัวนี้เพราะว่าเอาตามจริงผมก็ เล่นมันไม่ค่อยดีเลยเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ นะ เล่นแต่ลูกซองโอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เราจะชอบกันนะหวังว่าดูแล้วจะสนุกสนานนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm